อ้าวขณะนี้ผมอยู่ที่อบจ.กาญจนบุรีฮะ มาดูบรรยากาศงานที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวครับทุกคนครับหน้างาน บรรยากาศ สวัสดีครับ แม่แดงนะฮะ <laughs> อ้าวตอนนี้ก็ไร้หน้างานได้นะครับ เดี๋ยวไปเอาขากล้องอย่างนั้น <laughs> ไร้หน้างานได้นะครับแต่ว่า ข้างในตอนที่ช่วงน้องเล่นคอนเสิร์ตก็ไร้ได้นะครับ แต่บัตร2,000 งั้นเราก็ไร้หน้างานแล้วกันเนาะ นะเรา ถอยไปก่อน เอาดีครับบรรยากาศหน้างานนะครับพาทุกคนมาชม บรรยากาศที่ลานอบจ.นะครับกาญจนบุรี น้องขึ้นโชว์ 16:30 น.ฮะ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย เดี๋ยวไปเอาขากล้องกัน
ในนี่บิ๊กซีไง
จอดได้ใช่ไหมพี่ ครับผม
รถสวยพี่
รถสวย200 ซีซี รถอินเดีย บาจัด อินเดีย เขาเอามาทำตลาดอยู่พักหนึ่งตรงนี้เขาเริ่มทำแล้วราคาถูกนะ
อะไร
ซื้อมา 20,000
ทีเนี้ย
ใช่
มือหนึ่ง
ไม่มือสองแต่ว่าเขาวิ่งน้อยนะวิ่งแค่
มือสอง
4-5 พันโล คันละ 15,000 ก็มี
200 ซีซีเหรอ
15,000ก็มี แต่ก็โอเคอะเอามาขี่ ไม่แพง
แล้วมัน ใช้ความเร็วมันสายไป
โอ้นิ่งมาก ขับ120ขอให้ใจเราถึงอ่ะ
อย่างนี้เลยป่ะพี่
ประมาณนั้น
อ้าวมานาสตอรี่
สวัสดีครับผม
โอ้โหเอาเข้าทางไม่ถูกเลย
แล้วครับเจอแฟนคลับ FC น้องต้นข้าวอีกหนึ่งท่านละ
ทางสักคนมาให้รู้ว่าเข้ามาตรงนี้
เนี่ยไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ผมไปเจอไม่รู้ไปเจอใครผมก็เข้าไปข้างใน
แล้วพี่บอกมาทางนี้เขาไม่มาเขาเลี้ยวไปทางนู้น
อาคาร อ๋อ
พี่มายัง
กำลังมา เป็นอย่างไรบ้าง เดินทางมาจากไหนครับคุณลุง
อ๋อผมใกล้ๆนี่เองไปตันวิวนี่ ไปตันวิว2
อ๋อ งานที่สอง วันนี้วิ่งสองงานเลยไหม
ก็จะมาไอ้นี่นะชมพูนุชด้วยแหละเดี๋ยววันที่6ก็6 โมงก็ไป รถโรบินสัน
ช่วงนี้ ตั้ง
ก็กับผมก็อยู่หลังบ้านผมอ่ะผมอ้ยู่เขาตองไง
โอ ช่วงนี้กระชุ่มกระชวยไหมลุง
เออ เนี่ยเดี๋ยว
สวัสดีครับผม
ค่ะ
คุณลุง
อาจารย์ออนเขาอยู่ไหนเขานั้นมานัดเจอที่นี่
มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปนั่งรอตรงนู้นเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปนู่นก่อน
ได้ครับได้
ว่าจะให้ทำไปนี้ให้เลย ไอ้ช่องของ
ได้
ต้นข้าวไงผมจะทำไม่เป็น
โอเคเดี๋ยวกดติดตามให้
ก็
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ลุงไปคุยกับเพื่อนลุงก่อนก็ได้
บัตรเขาซื้อ
แล้วเป็นไงบ้างตั้งแต่รู้จักต้นข้าวรู้สึกกระชุ่มกระชวยไหม
โอ้ยมันก็ดูตลอด งานไอ้นี่ก็ดูตลอด199ผมก็ดูตลอด
อืม
ดูตลอดเห็นดูตลอด
ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวคุยกับพี่อะไรนะพี่
ประยุทธ์
ประยุทธ์น่ะ12อะนะ
ครับฝากอะไรถึงพี่ประยุทธ์ไหมครับ
นั่นแหละก็ฝากไปเลยก็ให้มาสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
ถ้ามีโอกาสมาก็มาเมืองกาญนี่
มาเที่ยวเมืองกาญนะ
มาเที่ยวเมืองกาญ
ฝากพี่ประยุทธ์
บอกมันก็ไอ้นี่ด้วยมานา มาหามานานี่ก็ได้
ครับผม
คือมากมันก็พี่ก็จะมาพร้อมกับพี่วิชัยไง
ได้ อ๋อ
ผมติดตามเรื่อย
ได้
วันนั้น ไอ้ที่ว่า
ฮะ
บ้านปิดมันอยู่ตรงนี้ไอ้ที่ว่า
อ๋อ
ของไอ้อะไรกินเลี้ยงไอ้ที่ว่าผู้ลางอะผู้ลางที่อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ใกล้ๆกับ ที่วัดที่ผมไอ้นี่แหละที่
ครับผม
พลังจิตานุภาพที่ผมเรียนเนี่ย
วันนี้ ลุงก็เป็นสมาชิกหรือว่า ของเขาอยู่ที่นี่
เขา ซื้อบัตร
อ๋อซื้อบัตรให้อ๋อเป็นงานกินเลี้ยงเป็นงานสัมมนา
สัมมนาก็ไม่รู้เขามีไอ้นี้ด้วยไง
ครับผม อ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอเคครับลุงแล้วค่อยเจอกันครับ อ่ะลุงเข้าไปก่อน นี่ครับโอ้ธรรมชาติดีมากเลยนู่นเห็นภูเขาด้วยครับทุกคน อ้าวนี่ฮะหน้างานลานอบจ. ผมนั่งก่อน <laughs> เอาอยู่หน้างานถ่ายให้ทุกคนดู เจอแฟนคลับผมก็ถามแหละเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเจอแฟนคลับ FC เนาะ ของน้องต้นข้าวนะครับก็ถามนะครับ อันนี้เขาบอกว่าไลฟ์สดหน้างานได้นะครับเราก็จะไปไลฟ์สดหน้างานเนาะ ให้ทุกคนชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
พี่ลุงบอกไปอยู่ทางโน้นโน้นพี่ตุ๋ยชี้นี่ดูมื ตรงเต็นท์ที่กลางตรงเต็นท์ที่กลาง
ตั้งอุปกรณ์ก่อน
ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นก่อนพอตรงนู้นเต็มแล้วค่อยมานี่ ทางนี้เต็มเดี๋ยวก็จะไปให้ทางนู้น <laughs> ไปจอดทางนู้นเหมือนกัน
เอา ไปดูบรรยากาศหน้างานกันครับแม้ไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะว่า
ก็เมื่อกี้ไม่ฟังก็เมื่อกี้ที่พี่บอกนะ
เราก็ถ่ายเก็บบรรยากาศหน้างานก็พอละเดี๋ยวไปบอกว่าน้องมียังไงน้องมีสองงานมาเนี่ย
บอกเขาอยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง
น้องมีสองงานเราไปต่อที่โรบินสัน แต่ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศหน้างานที่นี่เป็นอย่างไร นะครับผู้คนก็ทยอยมา เป็นงานสัมมนานะครับงาน ทอล์กนะฮะ
ใช่ไง เออ
นี่ครับทุกคนครับ นี่ฮะบรรยากาศหน้างาน โอ้ห้องประชุมใหญ่พอสมควร อุ้ย นี่ พี่เขาให้ไลฟ์หน้างานได้แล้วก็ไลฟ์หน้างานเนาะไม่เป็นไรหรอก แต่ข้างในก็เดี๋ยวช่วงน้องต้นข้าวขึ้นก็สามารถไลฟ์สดได้นะครับ เราค่อยมาไลฟ์นะครับ นี่ ผู้คนก็เริ่มทยอยมา เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ นี่คือบรรยากาศหน้างานร้านอบจ. ผู้คนกำลังทยอยเข้าไปครับ น้องต้นข้าวขึ้นร้อง 16:30 น.นะครับวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2568 ครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มาสตอรี่ ขอลงคลิปก่อนนะครับตุ๊ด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 